ก็โอเคครับ ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ผมอยู่กับผมเหมือนเช่นเดิมนะฮะ Nut Ruangrut ครับ วันนี้คุณอยู่กับการรีวิวอีเวนต์ใหม่นะครับผมของทางเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับ ประจำวันอังคารที่ สิบสี่ ธันวาคมนะครับผมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ ก็อีเวนต์เก่าผ่านไปอีเวนต์ใหม่ก็ผ่านเข้ามานะครับผมรอบนี้เป็นอีเวนต์จี้นะครับผมจี้กันเลยทีเดียวนะฮะ <laughs> รอบนี้ก็เป็นอีเวนต์จี้เข้ามาใหม่นะครับผม โดยมีจี้ที่เข้ามาใหม่เนี่ยจี้หนึ่งนะครับ <coughs> ซึ่งก็มีชื่อว่า รองเท้าซูเปอร์ไดเมนชั่นนั่นเองนะครับผมก็มาสองเวอร์ชันเหมือนเดิมแล้วเนาะเป็นปกติพื้นฐานนะครับผม สำหรับความสามารถของรองเท้าซูเปอร์ไดเมนชั่นนี้นะครับก็คือ เมื่อสร้างหรือมาถึงแลนด์มาร์คนะครับ เมื่อสร้างแลนด์มาร์คนะหรือมาถึงแลนด์มาร์คของเรานะครับผมโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเลือกย้ายไปยังพื้นที่หัวมุมนะครับหรือพื้นที่พิเศษของ map ได้นะครับ แล้วก็ความสามารถด้านหลังก็เป็นความสามารถของ โลด drop เนาะก็คือเมื่อเราตกแลนด์มาร์คของเรานะครับโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเหาะเหินเดินอากาศนะครับก็คือสร้างแลนด์มาร์คแล้วก็ย้ายไปยังพื้นที่นั้นทันทีนะครับ ก็ ทาง จี เอ็ม ก็ยังไม่ได้ใส่ ตัวละครที่ match กับจี้นี้มาก็ไม่รู้ว่ามันจะอะไรยังไงนะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับ เนี่ยปกติเขาจะมีจี้ที่จี้ที่ match กับตัวละครมาใช่ไหม แต่อันนี้เขายังไม่ได้ใส่เลยอ่ะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า จี้นี้มันจะเป็นยังไงมันจะเหมาะกับตัวไหนหรือยังไง นะครับแต่สังหรณ์ใจไว้ว่าหาไว้ก่อนก็ดีเนาะ นะครับเพราะว่า กลัวว่ามันจะเป็นเหมือนไออุปกรณ์เขียนแบบสายลับกับดักสปริงอะสิ <coughs> ที่มันเพิ่งจะมาฮิตเป็น meta ตอนนี้นะครับผม ก็วิธีการหานะครับก็คือ คุณจะต้องสะสมตั๋ว A นะครับผมตั๋ว A นะฮะเพื่อนำมาแลกนะครับผมลุ้นนะฮะ อ่าจะมี จี้ที่ถูกปลูกอะเนาะ S บวกนะครับที่เป็น S บวกนะแล้วก็ G เวอร์ชันธรรมดาที่เป็น จี เอส นะครับผมสุ่มลุ้นนะครับผม สิบ สิบเจ็ด ยี่สิบห้า สามสิบสามนะครับผมลุ้นนะว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมแต่ถ้าคุณไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับผมเรามีการันตีให้ สี่สิบกับเจ็ดสิบ ชิ้นไปเลยนะครับ ก็สะสมจนตายแหกอะฮะ อืม แล้วเสร็จแล้วนะครับผมพอหลังจากได้คำอ่าเวอร์ชันที่ถูกปลุกมานะครับคุณสามารถนำมาแลกได้เลยนะก็คือรองเท้า Super Dimension นี้นะครับหรือบัตรเชิญปาร์ตี้ผีฮาโลวีนนะครับผมหรือปืนฟองสบู่ผีฮาโลวีนนะฮะหรืออุปกรณ์เขียนแบบสายลับกับดักสปริงนั่นเองนะครับก็มาเลือกได้เลยนะหนึ่งในสี่จี้สุดโหดนี้นะครับ ส่วนถ้าได้เวอร์ชันธรรมดาก็นำมาแลกในเวอร์ชันธรรมดาได้นะครับผมก็เวอร์ชันธรรมดานี่ก็จะ nerf เหลือเอ่อเมื่อ ตกเมื่อตกหรือสร้างใช่ไหม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลือกย้ายไปยังพื้นที่หัวมุมหรือพื้นที่พิเศษแล้วก็ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหาะเหินนะครับ อ่า นี่ก็ nerf เปอร์เซ็นต์ลงมานิดๆหน่อยๆเนาะก็ได้เนี่ย จริงๆจี้มันเหมือนเวอร์ชั่นไออามอนไอบัตรเชิญปาร์ตี้อามอนเลยหรือไม่ก็แบบเนี่ยเวอร์ชันนี้นั่นแหละที่เปอร์เซ็นต์ใกล้เคียงกันนะฮะ เนี่ยแหละ ส่วนอันนี้ผมก็มีเวอร์ชันธรรมดาอยู่ สี่ห้า อันเลยนะครับผม อ่ะ ถัดมานะครับผม ไปชมอัตราการ drop กัน ว่าจะ rate drop จะออกยากไหมนะครับผม Rate drop นะครับ rate drop ก็คืออ่า จี เอ นะครับผมเป็นตัว A นะฮะ rate drop ของแพ็ก Super Premium นะครับอยู่ที่ สิบสี่จุดสามศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็แพ็กดองธรรมดานะครับผมอยู่ที่ สองจุดแปดห้าเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Rate drop ที่จะออกนะครับผมเป็นจี้ที่ถูกปลุกหรือจี้เวอร์ชันธรรมดานะครับผมอยู่ที่ เก้าสิบห้าต่อห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็คือถ้าได้ ถ้าได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ก็ดีแหละครับผม ก็อวยพรทุกคนเนาะอวยพรทุกคนนะครับผมขอให้ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ กัน ไวๆนะครับ เนี่ยเปิดสิบชิ้นเนี่ยก็ได้เปิดสิบชิ้นเนี่ยก็ได้พอแล้วนะครับผม ถัดมานะครับผมอันนี้เป็นจี้ไม่ใช่เป็นจี้สิอันนี้เป็นอีเวนต์สำหรับ ครอบครัวนะครับผมคนมีครอบครัวแล้วนะฮะเออนะครับผมคนมีครอบครัวแล้ว <laughs> นะฮะ สำหรับใครที่มีครอบครัวนะครับผมคุณก็สามารถที่จะอ่า เล่นในอีเวนต์นี้ได้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมไปเปิดเอาไอ้ตรงนี้ก่อนเพราะว่ามันจะมีตั๋วตั๋ว B อยู่ใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวลองเปิดมาดูก่อนนะครับผม เสร็จแล้วเราก็ทำการอ่าเล่นกิจกรรมต่างๆนะครับผมเล่นกิจกรรมต่างๆไปเลยนะ อ่ะเดี๋ยวตัว A ใช่ไหมตัว A แป๊บนึงนะตัว A ถ้าถ้าไอ้นี่ไม่มีเราเราต้องซื้อสินะไม่เป็นไรนะครับผม อ่ามันก็จะขึ้นอ่าโอเคเราซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับผม จากนั้นให้ทำการเล่นนะครับผมน่าน่าจะเล่นแหละนะก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็ได้ของรางวัลนะเนี่ยแหละครับผมเป็นปืนหมัดเพชรนะครับผมปืนหมัดเพชรครอบครัวนะครับผมผมเรียกแบบนี้แล้วกันนะฮะ ก็ได้เลยนะครับผมเป็นอีเวนต์นะครับ สวยๆกันไปนะสำหรับคนมีครอบครัวแล้วนะฮะ อ่า นี่นะครับผม ส่วนถัดมาตรงนี้นะครับผม อ่ะ เป็นจะเป็นการ ส่งกุญแจนะครับผม ส่งกุญแจว่าเราเนี่ยส่งกุญแจได้เท่าไหร่อะไรยังไงบ้างนะครับ ก็นี่เลยนะครับผม ผมส่งใน day one นะครับผม ผมส่งแจ็ค เอ่อ กุญแจที่ดองแล้วนะฮะ ห้าสิบกุญแจนะครับ ก็เนี่ยแหละครับ ได้เลยนะฮะ แล้วก็เล่นอีกสิบตานะ เพื่อที่จะสะสมกุญแจให้ให้ครบร้อยนะครับผม แล้วก็เอามาเปิดหาเป็นปืนหมัดเพชรครอบครัวนะครับ เนี่ย สุ่มหานะครับผม จะมีจี้เนี่ย แกนแม่เหล็กขังคุกนะครับผม ครอบครัวนะฮะ สองจี้นี่นะครับ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับผม อ่ะ เนี่ยผมมีของเนี่ย ผมก็เปิดเลยเนี่ย อ่ะ ทองหนึ่งแสนนะครับผม อ่ะ ร้อยเพชรนะฮะ อ่ะ ทองหนึ่งแสนก็ไม่ได้จี้ใหม่นะครับผม ไม่ได้จี้นะฮะ เข้าสู่ช่วงสุ่มดีกว่านะครับ rate drop สองเปอร์เซ็นต์ นี้จะออกไหมไม่รู้นะครับผม ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ สองเปอร์เซ็นต์ โอ้ จี้เหมือนจะเต็มนะฮะ เหมือนจะเต็ม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ จี้เหมือนจะเต็ม โอ้ สักครู่หนึ่งนะฮะ ขอเคลียร์จี้ก่อน อ่ะ โอเคนะครับผมกลับมาแล้วนะฮะ ก็ ขายจี้ไปประมาณหนึ่งนะครับผม ขายจี้ไปประมาณหนึ่งนะ อ่ะ มาแล้วนะครับผม นับหนึ่งแล้ว นับหนึ่งแล้ว เออ ดีใจนะครับผม นับหนึ่งแล้วนะฮะ นะ มาดู super premium สิ ไม่ออกเลยครับผม ดูดิ โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นน่ะ อ่ะ มาสอง อุ้ยดีใจ เอาอันนี้ดีใจนะ มาซะสองเลย สามแล้วนะครับผม สะสมสามชิ้น เนี่ย เปิดครบสิบชิ้นน่ะ ก็น่าจะแลกดูแล้วกันนะครับผม ว่าจะได้หรือไม่ได้นะ โอ้ เป็นก่อสร้างพิเศษ S มาหน่อย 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 อ่ะ สี่ครับ นับสี่แล้ว เต็ม ไม่เป็นไร ขายไป เนี่ยครับผม กลายเป็นว่าแพ็ก super premium rate drop มันไม่ออกเลยครับผม คือ ไปไปมาๆคืออะไรอ่ะ แพ็กธรรมดาออกดีกว่าหรอ แบบนี้ก็ได้หรอ อะไรวะเนี่ย โอ้ ห้าแล้วเนี่ย เห็นไหมฮะ โอ้โห ดู เบิร์ดคำซีว่าวเลยครับผม โอ้โห เกินไปอ่ะ แพ็ก super premium ไม่ออกเลยครับผม กลายกลายเป็นว่า แพ็กดองธรรมดาออกดีแทนซะงั้น นะฮะ เอ่อห้าชิ้นนะครับผมสะโอสะสมห้าชิ้นเองนะ ก็ไม่พอหรอกไม่พอนะฮะ อ่ะนะครับผมก็ฝากไว้เป็นประมาณเท่านี้ละกันนะครับผมของดองผมเปิดไม่ถึงนะฮะ ได้แค่ห้าชิ้นเองนะครับ ก็อีเวนต์นี้ แล้วแต่นะครับผมว่าใครจะทำนะครับ อันนี้ผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันเลยนะครับ ว่าอย่างที่บอกแล้วครับผมว่าจี้นี้มัน มัน match กับตัวละครอะไรบ้างนะครับผมยังนึกไม่ออกเลยจริงๆนะสำหรับรองเท้า Super Dimension นี้นะฮะ ก็โอเคครับ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะฮะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ